วัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเก็บผัก เก็บผัก เก็บผัก ผักเสี่ยน นี่จ้า อีแม่กับหลานมื้อนี้บ่ได้ไปนา ถ่ายอีแม่ ผักเสี่ยนมันเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งซี้จ้า
หมด ออกมาแป๊บ
สวนหย่อมเพิ่น สวนหย่อมหน่อยๆ
โอ้โห ไฟใหญ่
ใบกล้วยให้ย่าเก็บอันนี้ก่อน
ใหญ่มาก
เก็บแล้วก็สิไปคั้นต่อเลยแม่นบ่แม่ เก็บแล้วก็สิพาไปเบิ่งวิธีการคั้นต่อเลยจ้ะ เฮ็ดแล้วในคลิปเดียว
ตุ้ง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 
ข้าวโพดก็มี
โคตรแดงโคตรแห้ง
ข้าวโพดแห้ง อันนี้แดนเพิ่นจ้ะ
อะไร
ไปกินมาม่า
ไม่กิน ไม่กิน ไม่กินนะ จะมาถ่ายรูปเธอเลย
จ้า ดอกมัน เด็ก ไอ้แม่ ผักเสี่ยน
ใหญ่มาก ไปใหญ่
เอาไปคั้นเป็นส้มผัก
น่าชอบ
แฮงเด็ดแฮงป่งจ้า เด็ดโลด
น่าชอบ
ให้ยับไป
โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ
สามเทื่อ
เก็บสามเทื่อแล้ว บ่ได้ถ่ายจักเทื่อ ว่าสิถ่ายให้เบิ่งยามใดก็บ่ได้ถ่ายจักเทื่อจ้ะ ดอกไม้บานละ
ยังถ่ายต่ออีกเหรอ ถ่ายจัง ก็ได้เหรอ หาอะไร
จ้ะ เต็มคุละค่ะเดียว
อ่ะ อ่อน อย่า ใบนี้ใหญ่พอนะ ถ้าจะพอไป เอ้ย ถ้าจะพอไป
อันใดมันต้นใหญ่ก็เอาไว้จ้ะ อันใดมันต้นใหญ่ก็เอาไว้ เอาไว้มันเป็นดอก เป็นดอก เป็นใน แผ่กัน ขยายกันไปต่อ
โอ้โห
มันเป็นส้ม มันส้มแล้วแซ่บ แซ่บตะนายเลย ส้มผักเสี่ยน
เอาอ่อนมันค่อยดูเรื่อยๆ เลย
มันทำพ่อบ่แม่
โอ้โห เห็น
ตอนเฮ็ดงานเขาซื้อเขากินต้นหนึ่ง 10 บาท ใส่เทิงเหง้า ใส่เทิงฮาก ใส่เทิงดอก ใส่เทิงหยังเบิด ซุอย่างซุแนว อันนี้หม่องตากบักมะม่วงแผ่น มะม่วงแผ่นเก็บเข้าไปละจ้ะ
ยายครับ เข้าไปถึงที่ใกล้แล้ว ที่ใกล้เหรอ ใกล้แล้ว เต็มเลยเหรอ เต็มคุ เต็มคุจริงเลย
มื้อนั้นก็ได้เต็มคุแม่ แต่ว่ากินมันสิฉุนจักหน่อย
มาถึงเหรออันนี้ น่าจะ
เหยียบเบิดเลย เหยียบเบิดเลย เห็นบ่
น่าจะเหมือนแบบว่าแหละ ก่อนดิ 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 ก่อน
ไปยืนอยู่พุ้นติล่ะ ไปอยู่แขก
ป้อง ป้อง โอ้ โอ้
เฒ่าหน่อยบ่เนาะ นี่นะ
อาออนอยากไปไกลเรื่อยๆ เหรอ
เก็บแล้วเรียบร้อย อย่าฟ้าว เก็บแล้วเรียบร้อยจ้า